สวัสดีครับวันนี้วันที่สิบสามเอ่อมกราคมสองพันยี่สิบสามนะนี่ น่าจะเป็นรถที่สามนะของวันนี้ที่เราไปส่งโรงงาน สีชนนะ ลานเทยังไม่เปิดรับซื้อทีนะจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็จะรู้เรื่องนะครับชมกันได้เลยนะครับ ครับก็รถแรกเนี่ยก็ D-Max บรรทุกไปนะแปลงที่น้ำท่วม นะรถที่สองเนี่ยก็คือ Revo นะกระบะดำบรรทุกปาล์มเล็กไปแล้วนะผมไม่ได้ถ่ายคลิปนะ แล้วก็รถที่สามคันนี้นะ <laughs> เอามาถ่วงข้างหน้าโคตรเยอะกันเลยทีเดียวเชียวอ้าวนี่ยางแบนตะและตะแต่เลย นะเอาเดี๋ยวมาพูดคุยกันสักเล็กน้อย ไปโฟโลโคสโลนะออกจากสวน แล้วก็ยังไม่หมดนะเดี๋ยวให้พี่ก็ใส่รถไว้นะครับ ให้พี่ก็ใส่รถไว้ เหนื่อยก็ถ้าเกิดนายกเองด้วย ยกเองเกือบครึ่งคันกันเลยทีเดียวเชียว
เกือบทั้งคันแล้วไม่ใช่ครึ่งคัน
หอบนะเยอะจริงๆแปลงนี้ เป็นแปลงที่ผมบอกว่าเนื้อที่เยอะแต่ว่าปาล์มน้อย แต่ก็ ถ้าเทียบกับปริมาณ ทลายปาล์ม เอ่อยังไง ต่อไร่นะ ตันต่อไร่เนี่ยก็ยังน้อยอยู่นะ แปลงนี้เกือบยี่สิบไร่นะแต่ได้แค่รอบละประมาณห้าหกเจ็ดตันเองนะอย่างน้อยมันยี่สิบไร่เนี่ยมันก็ต้องได้สัก สิบกว่าตันขึ้นนะ
จริงที่จริงฉันต้องวิ่งถ่ายไปตามไป
ไม่เดินแล้วกูเหนื่อยมึงจะเดินไหมล่ะ
เออ
แม่เจ้ามันให้เราเดิน กูนี่จะหอบอยู่แล้วเนี่ย นะ เดี๋ยวก็ให้รถพี่เขาทุกไป วันนี้สามรถนะครับ อาร์ เอส พีโอ
รถรถของพี่ที่สี่
เหมือนเดิม นะ เดี๋ยวไปถ่ายพรุ่งนี้นะโอ้ต้องจัดการให้ดีนะก็คือถ้าไปส่งโรงงาน แล้วยิ่งนี่เขากำหนดไม่เกินหกโมงด้วยนะครับ ใช่ไหมที่จะ
อืม
กี่โมงแล้วเนี่ย
ห้ามไอสี่โมงแปดนาที
เออนี่สี่โมงนาฬิกาในนี้นั่นซะเหลือเกิน
ลดไปชั่วโมงหนึ่ง
อืมมันก็คือ
กูเริ่มไม่ตกใจละ
น้ำหนักเยอะๆแบบนี้นะผมมองว่าน่าจะสามตันกว่า <laughs> เพราะว่าปกติ D-Max เนี่ยแหนบมันถ้าไม่สามตันขึ้นเนี่ยกดไม่ลงจริงๆนะแหนบแข็งชิบหาย นะแหนบเดิมๆก็ว่าแข็งแล้วนะนี่เราใส่อัดเข้าไปอีกโอ้ยิ่งแข็งเข้าไปใหญ่
หัวยกแล้วนะทุกคน
นี่หัวยกเนื้อใช้สโลว์นะ ก็คือเราทำช่วงล่างมาค่อนข้างที่จะนุ่มนวลในการขับรถเปล่าด้วยนะครับ พอเราเราบรรทุกหนักเนี่ยมันก็จะโยกโยกเยกแรงนะ step นี้ที่ผมทำไปเนี่ยมันจะเน้นเน้นขับรถเปล่ามากกว่าขับรถบรรทุกนะครับบรรทุกของหนักอะไรพวกนี้ ถ้าคุณจะบรรทุกหนัก นะก็อีกอีกอีกรูปแบบนึงก็แล้วกันนะบรรทุกหนักตลอดเวลานะ แต่ผมเนี่ยบรรทุกหนักได้นะแต่ว่ามันก็จะโยกเยกนิดหนึ่งนะแต่รถเปล่าเนี่ยขับสบาย ไม่กระแทกอย่างแน่นอนนะเพราะว่าเราแอคแนบของไอรอนแมนนะที่อยู่ในรีโว ใส่เข้าไปอุ้มเข้าไปแบบนี้นะแหนบก็จะโค้งขึ้น นะแล้วก็
เช็คลมหรือยังวะเมื่อกี้ ก่อนมาก่อนมาเช็คลมได้ไหม
นะ เช็คแล้วลมเนี่ยเราเติมแปดสิบห้าข้างหลังนะ ด้านหน้าสี่สิบนะโอ้โหโคตรโหดกันเลยทีเดียวเชียว แล้วก็เสริมแหนบของรีโวเข้าไปนะ
ไปจ้ะ
ด้านด้านหลังข้างละแหนบคานหาบนะก็เรียกตัวหาบนะ เอ่อข้างละสองโอ้โหโคตรหนักเลยว่ะ สามตันกว่าได้นะมึง ออกจากอุปสรรคแล้วก็โหลดโฟโล เอาเรื่องครับเอาเรื่อง
หัวยกมันนั่งอยู่ในหลุมเลยนะทุกคน
หัวยกเลย
หัวเยอะเลยนะ
แล้วก็โฟไฮเนี่ยเราบิดตอนรถออกตัวไปแล้ว อืม
จริงโคงานไม่ต้องบอกก็ได้เดี๋ยวต้องรู้ต้นเข้าโฟโลขึ้นไปแล้วมันโยกเกิน
ไม่เป็นไรอัตราทดของ D-Max เนี่ยหนักจัดจ้านบรรทุกหนักออกตัวดีต้องดีมาก แม่งกูพูดแบบนี้เนี่ยเขาก็ว่ากูอวย D-Max อีกแล้วเอ้ย
เอาดิโวมั่งสิ
รีโว
ดูดันเอาไม่ใช่
ไม่ใช่ดูดันบ้านมึงฟอร์เรนเจอร์ นะ เออเห็นแล้วอยากมีโฟวีอีกคันหนึ่งเลยเชื่อไหมเนี่ยแบบ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวให้สถานการณ์ปาล์มคลี่คลายก่อน นะอาจจะจัดโฟวีอีกสักคันนะเพราะว่า
มันด้วยจังเลยนะ
เพราะว่า
คนนั่งยังรู้เลย
ปาล์มเยอะเกินเยอะจริงๆ ปาล์มเนี่ยที่เล็กก็เริ่มใหญ่ที่ใหญ่ก็ยิ่งใหญ่เข้าไปอีกนะทลายน้ำหนักก็ยิ่ง เยอะขึ้นเรื่อยๆนะแม่ง แล้วก็แม่งถ้าลานถ้าเราพึ่งลานเนี่ยเห็นไหมลานปิด นี่เหมือนกับ ได้เรียนรู้เลยว่าโอ้เฮียลานปิดเราต้องพึ่งตัวเองอะไรพวกนี้นะแม่งก็ไปส่งโรงงานอีก นะ หลายเรื่องนะแบบปวดหัวนะมีเรื่องให้คิดจะตลอดเลย
หัวจะปวด
นะคน คนเป็นผู้จัดการสวนเนี่ยมันก็จะเหนื่อยๆหน่อย นะเจ้าของไม่เท่าไหร่แต่คนจัดการให้ออกมาดีเนี่ยแม่เจ้า ปวดหัว ซึ่งเราเนี่ยแหละคือคนจัดการ นะ
ปั๊มไม่ออกเปอร์เซ็นต์เงินเดือนก็ลดนะจ๊ะ
ใช่
ตังเที่ยวก็ไม่มีนะ
อืม
<laughs> นี่คือปัญหาใหญ่ของเราก็ไม่
หลายคนสงสัยว่านายหัวคือใครเราก็ยกต่อไปนะไม่มีใครรู้แน่นอนนะแต่แต่คนแถวนี้น่าจะรู้แล้วนายหัวเราคือใคร นะแล้วก็ไม่เปิดตัวหรอกนะนายหัวเรา ต้อง ต้องได้สัก ห้าหมื่นซับอะไรก็เปิด เออก็ทำไปเรื่อยๆนะผมก็ไม่มีเวลาไปตัดต่อได้มากมายนะคลิปมันก็อาจจะง่วนๆสั้นๆแบบไร้อารมณ์บ้างบางทีผมก็ใส่อรรถรสไปเองนะ ให้ไปตัดใส่เอฟเฟกต์อะไรพวกนี้คงไม่มีเวลาทำหรอกนะแม่งแต่ละวันเนี่ยยุ่งจะตายหายแล้ว นะ แบบหมิ่นเปรี้ยวกันเลยทีเดียวเชียววันนี้
มีการดมตัวเองด้วยนะจ๊ะ
สุดๆนะวันนี้รถยังไหม
ไป
นี่กำลังดี
เนี่ยรถมามึงเข้าฉีดในเลยฉีดในก่อนฉีดซ้ายฉีดซ้ายรถมา
แต่รู้สึกว่าลานนะบางลานก็น่าจะเริ่มเปิดกันบ้างแล้วนะแต่ลองเช็คเช็คกันดูเองก็แล้วกันนะ ผมก็ไม่รู้ว่าลานไหนเปิดมั่งนะ ลานไหนมีทางออกเขาก็เปิดลานไหนไม่มีทางออกเขาก็ไม่เปิดนะเราดูสถานการณ์ไปยาวๆนะก็อย่าเครียดนะสำหรับใครที่ตัดไม่ได้เนี่ยก็ไว้ต้นต้นช่างแม่ง ทำอะไรไม่ได้นะ แต่ก็เราก็มีทางออกก็แค่นๆกันหน่อยนะมันเสียของนะปาล์มปล่อยร่วงเนี่ยน้ำหนักก็ขาด นะร่วงเน่านะครับ บางทีก็เก็บไม่หมดก็น้ำหนักขาดแน่นอนเลย นะเราไปได้ก็ตัดตัดส่งส่งแม่งไปก่อนนะ กี่นาทีแล้วเนี่ย
หก
หกแล้วไม่รู้โชเฟอร์ได้มายังนะตอนนี้โชเฟอร์หนุ่มเนี่ยกำลังอยู่
ยังเข้าไม่ได้ยังไม่เข้านันในเลย
ยังยังอยู่ที่โรงงานเลยนะเกษตรกรก็ติดคิวนะแม่เจ้า อย่าว่าไปนะเพราะว่ารถมันเยอะนะเวลานี้ก็คือเวลาแบบ เวลาที่เขาตัดส่งช่วงนี้นะสามสี่โมงเนี่ยเขาเริ่มไปส่งแล้วนะก็ติดเป็นธรรมดา นะเพราะตาช่างของเจ้าเอ่อเจ้า <laughs> ของโรงงานที่เราไปส่งเนี่ยก็มี
มีอันเดียว
ตัวเดียวนะมันรถน้ำมันเข้ารถสิบล้อเข้ามั่งรถเกษตรกรเข้ามั่งแล้วช่างเข้า เข้าไม่เท่าไหร่พอเราออกเนี่ยโอ้โหแบบออกกันแบบเหนื่อยนะ ไม่รู้กี่ปีแล้วนะเขาก็ไม่ยอมเพิ่มตาช่างแล้วที
ก็ถือว่าเขาไม่เดือดร้อน
ใช่เขาไม่เดือดร้อนเขาได้แบบเขาได้กำไรแล้วเออเขาไม่เดือดร้อนหรอกนะ เขาไม่ได้อัปเกรดอะไรนะเพราะว่าน้ำมันเขาก็ ไม่รู้สินะเขาไม่เดือดนะเขาไม่เดือด นะแต่เกษตรกรเดือดนะ นะนี่ มีโปรเจกต์ใหญ่อยู่นะว่าปีนี้เนี่ยจะ ซื้อของใหญ่ด้วยแต่ว่า โอ้โหมาเจอสถานการณ์แบบนี้ผมนี่ก็ เหนื่อยเหมือนกันนะ งานก็ต้องเดินนะเที่ยวก็อยากเที่ยวให้สบายโอ้โหแบบ มีเรื่องคิดเยอะมากๆนะโปรเจกต์ใหญ่เป็นอะไรเดี๋ยวคอยดูกันนะว่า มันจะ มีวาสนาได้เกิดขึ้นหรือเปล่าโปรเจกต์ใหญ่นะ ใหญ่มากๆเลยบอกได้กับเนี่ยพูดพ่อพูดแม่ใหญ่เลยนะโปรเจกต์ต่อไปเนี่ยที่เรากำลังจะทำอยู่ใช่ไหมโชเฟอร์ โชเฟอร์นี่ถึงกับเครียดเลยนะ อ่ะโอเคคร่าวๆมาเนี่ยกันนะก็บันทึกไว้เป็นที่ระทึกนะว่าวันที่สิบสามมกราคมสองพันยี่สิบสามเนี่ยเราได้ทำการส่งปาล์ม ไป โรงงานสิชลนะ เออสามรถนะวันนี้ครับก็ไม่เยอะนะไม่มากเท่าไหร่รถละ สองตันกว่าๆสามตันนะประมาณนี้ ก็ แล้วเจอกันใหม่นะ มีอะไรก็คอมเมนต์กันได้นะครับชาวสวนนะว่าเออเป็นยังไง สถานการณ์แต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดแต่ละลานเทเนี่ยเป็นไงมั่งนะเขาเริ่มเปิดกันมั่งหรือยังนะ มีวี่แววว่าจะดีขึ้นไหมนะแต่สีชนเนี่ยเริ่มเริ่มดีขึ้นนะผมมองว่าน่าจะดีขึ้น นะโอเคแล้วเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม